เอา สวัสดีพี่น้องครับผม มาดูรถไถครับผม รถไถ คูโบต้าครับ วันนี้มาด้วยใจ มาช่วยปรับพื้นที่ในการ สร้างบ้านใหม่ให้กับคนยากไร้ครับผม พิกัดอยู่ที่ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ นำโดยพี่ชาย สุดหล่อครับผมนี่ ลำซิ่งดินดวน
10 ล้อมาแล้ว
นะครับ
ตอนนี้ให้10
บรรยากาศนี่
ล้อมาเทก่อน
รู้สึกว่าจะ ชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินนะ แต่ก็สนุกนะครับผม มาก็ได้บุญกันด้วยครับผมนะ เอาลุยกันแล้วครับผมฝั่งนู้นเป็นช่างเอียว ช่างเอียวนี่ ดันเอาจริงเอาจังมากครับผม แต่ต้องระวังหลังเลยนะ ใครอยู่ข้างหลังนี่ มีสิทธิ์อาจจะโดนผ่านหลังช่างเอียวครับ เป็นจระเข้ฟาดหาง คูโบต้า M7400 ครับ กับ L5018 SP Turbo สองคันนี้เทอร์โบทั้งคู่ฮะ ดันส่งไปเลย เอา ดูช่างเอียวครับผมโอ้ แรงดีจัง เริ่มระบายดินกันเข้ามาแล้วครับผม
ขวด น้ำปลา3 ขวดปลากระป๋อง4 แพ็ค
โอ้ มิดเลยครับผม
ระดับ
โอ้
งานคอซัก ไฮโซจากบางนา
เอา มาเลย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 เอามาลุ้นกันมาลุ้นกันเลยเลยเลย มาด้วยกันมิตรกันสู้ ไม่ยอมแพ้ เอา โจมกันทั้งคู่ครับผม
อยู่ทีเมียปลาไหลแตก
ลำเลยครับ
พันบาท อยู่ปัญญา
ดินทรายนี่ยังเปียกๆเลยนะ น้ำหนักก็ <laughs> หลายพันตัน <laughs> หลายตันนะฮะ
500 บาท
เดี๋ยวต้องใช้แมคโครครับผม มาอีกคันหนึ่งมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย ไปไประวังแมคโครนะ อ้าวคันนี้ได้อยู่ รับเลย รอดไหมเอ่ยรอดไหมเอ่ย สองคันนี้ติดแล้วครับผม
ของคุณยาย
<laughs>
มา นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้
สองคันนี้ติดลมอยู่ครับ
ท่านนายก
เนี่ย คันนี้ไปได้ครับผมมา ถอยหลังหน่อย โอ้
เรียน
ลำลงหน่อยครับผม
ของเราทั้งโรงทาน
เอาถอยหลังหน่อยแล้วมาหน้าเลย ไป เรียบร้อย คันนี้จากอู่อินตานครับผม สิงห์ไฮเทค พีโน่ HO 7D 195แรงม้า
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลมอย่างยิ่งนะคะแล้วก็คุณน้องที
เอา
นะคะ
สองคันนี้
ในงาน
ต้องดันตูด
นะคะ ที่มา
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต่อการสร้าง
เดี๋ยวให้แมคโครดันช่วย
สุรินทร์ลำดวนนะคะ
ไป โอ้งานนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวชนกันนะ เอาทีนี้เป็นหน้าที่ของ รถไถแล้วครับผม
ที่กองมูลนิธิ
รถยังเหลืออีกหลาย หลายคันมากครับผม น่าจะ20-30 คันได้ครับ ทีมงานสายบุญวันนี้นี่มากันด้วยใจครับผมนะ แม่ มาไปทันคันนี้ครับโอ้โหเอียงข้างครับผม เอาทั้งเอียงเลยนะ
ก็รู้สึก
เอา
ยินดีเป็นอย่าง นะคะ
เฮ้ย โอ้พอแล้วลูกพี่พอแล้วพอแล้วอย่าไปรีบ เอียงข้างเลยครับผม ทีมงานผู้ใหญ่เที่ยงครับ
ก็สำหรับโรงทานวันนี้นะคะก็
โอ้
ทีมผู้นำโคกสะอาดกับอสมและก็พี่น้องชาวบ้านโคกสะอาด
โอ้
ทุกท่านค่ะ
ไอ้มะเขือ ยังครับ ตกขนาด
เยี่ยม อ้าวอ้าวโอ้ยจังเดียว
จะมานักกัน
เอารถไถดันครับผม เอายังเอวดัน มาไหม M4 โอ้แรงดีครับผม M7400 โอ้ ฝีมือฝีมือ เอา โอ้ปุ๊บ ขึ้นแล้วครับผม ร็อกกี้ เอา ผู้ใหญ่เที่ยงครับผม ขึ้นไหมเอ่ย เรียบร้อย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้คันนี้ เอียงไปข้างหนึ่งแล้วฮะ ของแท้ของแท้ 840139 บุรีรัมย์ เอางานนี้ต้องช่างเอียวแล้ว เอา
ยกดำด้วยยกดำด้วย ยกดำเนี่ยออกด้วย
หนักไปข้างหนึ่งเลยฮะ
ไปรถเอาเงินนี้สู้รถคันนี้คันติดมาเลยอ่ะ ติดไปแบบ ติดเตา
พอช่างเดียวพอ
ไปจบตามไม้เข้าเลย
เอาโอเคครับผมชุดนี้ก็ ฝากกันไปด้วยครับผมเดี๋ยวชมคลิปหน้าครับผม โอ้ โอ้ย ว้า คันแรงๆเลยครับผม เอารถไถเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วครับผม <laughs> ยันมา EF 514T ไปเลยไปเลย นี่ครับรถดำ รถดินนี่รอระบายเข้ามาครับรถติด ยาวๆเลยครับผม โอ้โห โฟนฟาร์มเสียการ สุรินทร์ โอ้โห ยาวมากครับ รถยังเหลืออีกจำนวนมากครับผม เจ๊ดาวดิดวนก็มาครับผม นี่ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ ทุกคนนี่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาแน่นอนครับผมกับบรรยากาศ กองคาราวานรถบรรทุกนะครับ มากันด้วยใจครับผม นอกจากดินแล้วก็ยังมีบล็อกด้วยครับผม พวกบล็อกพวกหินพวกทราย
หรือกลุ่มต่างๆกลุ่มยูทูบเบอร์ ต่างๆที่ช่วยเหลือกัน เห็นผลในพริบตา เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีอะไรไม่เท่ามีน้ำใจ มีน้ำใจช่วยเหลือกันนะ
คุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกัน ในการ
อ้าว
ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัยในวันนี้นะครับ
อันนี้ซุปเปอร์เกรดของใครเอ่ย โอ้
ซึ่ง ถ้าเรา ได้เห็นสคสพระราชทาน
โอ้โหสาวสวย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายในปี 2547 นะครับ
อันนี้ ลูกพี่จากโทนหนึ่งครับผมนี่ เอา
ก็จะเห็นว่า
ล็อก
ลูกระเบิด
<laughs>
ก็ถึง 4 ลูก
โอ้แรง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 
นะครับ ก็
สวยดี
ลูกแรกคือด้าน
ซุปเปอร์เกรดนะครับผม
สิ่งแวดล้อม
โอ้เสีย
นะครับ แล้วก็ด้านสังคม
เอา
ด้านเสื่อมคุณธรรมนะครับ
นะครับ
แล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้านความขัดแย้ง
หลายคัน มาจาก หลายที่ครับผมรถดำนะครับผมทีมงานจากโทนหนึ่งนะ
นะครับซึ่ง พระองค์ทรงเขียนอยู่ที่
นี่
กลางรูปประเทศไทยว่า สามัคคีคือพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยนะครับก็วันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเราในฐานะเป็นพระสงฆ์นิกร ที่เรา
น้องนมเย็นก็มานะครับผมมะนาวก็มานะครับ
มีความรักเคารพพระองค์ท่านนะครับ
รถของเสียวุฒินะครับผม
และเราได้ร่วมกันแสดงออก
แล้วก็อีแตน
ถึงความจงรักภักดี
นะครับ ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับผม
และความรักความสามัคคีในแผ่นดินไทยของเรา
เอานี่คือบรรยากาศครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสวัสดีครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ ช่วยกัน